สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมในช่วงเวลาของรายการสถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุขนะคะ วันนี้เป็นเวลาของตอนสำนึกพลเมืองค่ะ อยู่กับดิฉันชัญญาภากรพัฒน์นะคะ หัวข้อในวันนี้น่าสนใจมากค่ะ เป็นเรื่องราวของโครงการพัฒนาเครือเยาวชน นอกระบบการศึกษาของ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ และวันนี้เราก็มีแขกที่จะมาพูดคุยกับเราในรายการด้วยนะคะ ต้อนรับดรอมรวิทย์นาครทรรพค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เรื่องราวของ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเราก็ได้ทราบมาแล้วจากในตอนที่แล้วแล้วนะคะ รวมไปถึงเรื่องราวของโครงการยุววิจัยประวัติศาสตร์ท้องถิ่นชายแดนภาคใต้ด้วย วันนี้มาเจาะลึกกันเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของโครงการพัฒนาเครือเยาวชนนอกระบบการศึกษา อันนี้ให้อาจารย์อธิบายนิดนึงว่าเป็นยังไงคะโครงการนี้
คือในสามจังหวัดภาคใต้เนี่ยเรายังมีเด็กที่ขาดโอกาสอยู่พอสมควรนะครับ
ค่ะ
เอ่อส่วนหนึ่งก็คือออกกลางคันไปก่อนมสามเนี่ยก็มีนะครับไปช่วยพ่อแม่กรีดยางมั่งอะไรมั่งบางทีก็เรียนไปไม่รู้เรื่องเรียนไม่ไหวก็ออกดื้อๆก็มีนะครับไปเรียนศาสนาต่อก็มีนะครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
บางคนก็มีปัญหาหลายๆเรื่องนะครับเช่นจากเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่เนี่ยพ่อแม่เสียชีวิตกลายเป็นเด็กกำพร้าก็มีปัญหา
อืม ค่ะ
เอ่อหรือแม้แต่ปัญหาเอ่อแม่วัยรุ่นวัยรุ่นท้องไม่พร้อมก็มี
ค่ะ
ในพื้นที่สามจังหวัดนะครับเอ่อเด็กเหล่านี้ต้องการโอกาสที่สองทั้งนั้นนะครับในการที่จะไปดึงเขากลับมาได้นะครับต้องไม่ลืมว่าในสถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงสูงถ้าเราปล่อยให้เด็กของเราเนี่ยไปอยู่ในบริบทหรือสภาพแวดล้อมที่มันมีความเสี่ยงสูงๆเนี่ยบางทีเขาก็เข้าสู่ความเสี่ยงนั้นไปด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในการพัฒนากลุ่มเยาวชนนอกระบบการศึกษาขึ้นมานะครับจับตัวกันเป็นเครือเป็นข่ายขึ้นมาที่จะทำงานร่วมกันดูแลกันซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเข้าไปร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์
อืม
ทำงานร่วมกับผู้ใหญ่ในชุมชนเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นคำตอบหนึ่งนะครับที่เราพยายามดึงเด็กๆเหล่านี้เนี่ยมาอยู่ในพื้นที่ดี
ค่ะเอ๊ะ
เป็นพื้นที่ที่จะช่วยให้เขาเนี่ยสามารถทำประโยชน์ทั้งกับตัวเองก็กับชุมชนได้
ค่ะ ค่ะทีนี้เดี๋ยวก่อนจะไปลงรายละเอียดนะคะว่าปัญหาแต่ละปัญหามีอะไรบ้างเนี่ยนะคะเคยทราบมาเหมือนกันว่าเด็กที่อยู่ในเอ่อ ประเทศไทย กระทรวงศึกษาธิการถ้าเกิดไม่ได้เรียนหนังสือ กระทรวงศึกษาธิการจะมีจดหมายกลับมาบอกผู้ปกครองแต่ละคนว่า อ่า ทำไมไม่นำบุตรหลานไปเรียนหนังสือ อย่างถ้าเด็กในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่อยู่ดีๆเรียนๆอยู่ แล้วก็หยุดเรียนกลางคัน อันนี้ทาง ทางกระทรวงศึกษาธิการนี่มีการตามผลไหมคะว่าให้กลับเข้าไปสู่ระบบเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆควรจะมีครับ
ค่ะ
จริงๆเรามียิ่งกว่าคำสั่งกระทรวงนะฮะเรามีพระราชเรามีพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับ
อ้อ ค่ะ
เป็นกฎหมายเลยนะครับที่บังคับว่าเด็กไทยทุกคนต้องเรียนอย่างน้อยถึงมสาม
อา ค่ะ
เป็นพรบเป็นกฎหมาย
อืม
แต่ว่าการบังคับใช้กลับทำไม่ได้ในสามจังหวัดเท่าไหร่
อืม ค่ะ
แล้วการเข้าไปตามดูตามมาเรียนการอะไรต่างๆนี่มันก็อันตรายมันก็มันก็มีความเสี่ยงสภาพพื้นที่มันไม่เอื้อ
อ๋อ ค่ะ
เอ่อ โรงเรียนในพื้นที่เนี่ยอย่าว่าแต่เรื่องนี้เลยครับเอาว่ามีคนเข้าไปเยี่ยมยังไม่ค่อยมีเลย มันปัญหาเรื่องการออกกลางคันอะไรต่างๆมันก็เลยกลายเป็นปัญหาหมักหมมคาราคาซังมา
อืม ค่ะ
ตัวเลขเด็กที่ออกกลางคันสะสมในพื้นที่เนี่ยน่าจะประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น คน
ค่ะ
นะครับก็บางทีก็ไปเรียนศาสนาอยู่สถาบันปอนอบ้างนะครับ
ค่ะ
บางทีก็ไปทำงานอาชีพในมาเลเซียบ้างช่วยพ่อแม่กรีดยางบ้าง
อืม
แต่ที่สำคัญคืออย่างที่ผมเรียนก็คือว่า เอ่อเราอยากเห็น ทางเลือกทางเดินในอนาคตเขาที่มันหลากหลายกว่านั้น ก็ต้องเริ่มที่ขั้นแรกเนี่ยครับคือตรึงเขาไว้จนจบมสามให้ได้ นะครับ
ก็เลยมีโครงการนี้เกิดขึ้นมา เพื่อที่จะตามเด็กเหล่านี้แหละโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ดึงมาเป็นเครือข่ายแล้วเราก็มีกศนเข้าไปช่วย
ค่ะ
กศนตอนนี้ก็เข้าไปโอบอุ้มรองรับเด็กที่ไม่จบมสามมาเรียนจนจบวุฒิมสามได้นะครับ
อืม
แล้วก็พูดเรื่องสอนเรื่องการมีงานทำไปด้วยนะครับ
อืม
เพราะตอนนี้เครือข่ายเยาวชนที่เราสร้างขึ้นซึ่งเป็นเครือข่ายนอกระบบเนี่ย ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือหลายอย่างเข้าไป ทั้งการเรียนต่อผ่านกศนผ่านการศึกษานอกระบบให้จบได้วุฒิมสามก็มี
ค่ะ
สอนอาชีพก็มีจับกลุ่มกันเป็นเครือข่ายเยาวชนเองทำกิจกรรมเพื่อชุมชนก็มีแต่ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เราเคยเชื่อว่าเด็กๆกับผู้ใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยทำงานร่วมกันหรอก
อืม
เด็กเข้ามาจากโลกอีกใบหนึ่งยิ่งโลกยุคนี้นะครับโลกของเทคโนโลยีโลกของมือถือเนี่ยเด็กกับผู้ใหญ่คงคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องมันก็พิสูจน์ว่าไม่จริงนะครับถ้าเรามีพื้นที่การทำงานร่วมกันให้เขาได้เนี่ย
ค่ะ
เอ่อเรานำร่องอยู่ที่จังหวัดยะลาของอำเภอเนี่ยเราพบเลยว่า เด็กกับผู้ใหญ่ทำงานด้วยกันได้ดีนะครับ
ค่ะ
เขามีพื้นที่ของการรับฟังซึ่งกันและกัน
อืม
แล้วในหลายพื้นที่ตอนนี้ก็กลายเป็นโครงการซึ่งผู้นำชุมชนผู้นำศาสนากำนันผู้ใหญ่บ้านกับผู้นำเยาวชน
ค่ะ
ทำงานด้วยกัน
อา นะคะ
อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นภาพที่ดีมันก็จะแปลว่าเราก็สามารถดึงเด็กกลับมาอยู่ในหูในตาด้วยในขณะเดียวกันเนี่ยผู้ใหญ่ก็เข้าใจเด็กมากขึ้น ว่าเด็กต้องการอะไรนะครับ เอ่อถ้าลงไปดูเอ่อภาพการทำงานในพื้นที่นี่จะเห็นนะครับนี่คือเด็กนอกระบบขนาดแท้เลยนะครับ ผมสีทองสีส้ม
ค่ะ
เจาะหูสักทั้งตัวมีหมดทุกแบบอะครับ
ค่ะ
เอ่อแต่ในเบื้องหลังรอยสักเบื้องหลังผมสีทองสีส้มหรือสีอะไรก็แล้วแต่เขาก็คือเด็กคนหนึ่งที่มีความหวังมีความฝันอยากมีอนาคตเหมือนเด็กทุกคนนะครับ
อืม ค่ะ
การมีพื้นที่ไปทำเครือข่ายเยาวชนให้ทำให้เขามีเพื่อน ที่สำคัญก็มีเพื่อนคือมีผู้ใหญ่เนี่ยที่เข้ามาเป็นเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งที่
ค่ะ
คอยดูแลมาช่วยกันทำนู่นทำนี่นะครับ หลายเรื่องก็ปูทางไปสู่การมีอาชีพด้วยเนี่ย เอ่อ ก็เป็นคำตอบที่เด็กเขาเฝ้ารออยู่เหมือนกัน ถ้าเราปล่อยให้เด็กหลุดจากระบบการศึกษาไป แล้วก็หลุดแล้วหลุดเลย ไม่ตามไปดู ไม่ตามไปสร้างเครือข่าย ไม่ตามไปทำในสิ่งอย่างที่เล่าให้ฟังนี่นะครับ เราก็เสียสองต่อเหมือนกัน
ค่ะ
หนึ่ง เราเสียอนาคตของเด็กจำนวนหนึ่งไปเลย ที่เขาน่าจะได้เป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็นคนที่ทำงานดีๆอยู่ในพื้นที่ สอง เราอาจจะเสียเข้าไปสู่ความเสี่ยงเรื่องอื่น เรื่องยาเสพติด
อืม
เรื่องความรุนแรงได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการทำเครือข่ายเยาวชนเนี่ยสำคัญมากๆเลย แล้วก็จริงๆเราก็อยากเห็นเครือข่ายแบบนี้ขยายตัวมากขึ้นในอนาคตด้วย
ค่ะ ค่ะ เด็กเหล่านี้ให้ความช่วยเหลือ เอ๊ย พูดผิดค่ะ ให้ อ่า ความร่วมมือกับเรามากน้อยแค่ไหน
ความร่วมมือเนี่ยดีเกินคาดเลยครับ เราเคยคิดว่าเราต้องไปจัดแจงจัดการอะไรกันเอง
ค่ะ
เหมือนกับเป็นผู้ใหญ่นำเด็กตามนะครับ ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้มันเลยกลายเป็นวิธีคิดว่าเด็กนำผู้ใหญ่หนุนมากกว่า
ค่ะ
คือว่าเด็กเขาคิดเองจัดการเองนะครับ
ค่ะ
ผมไปประชุมล่าสุดกับเขาที่อำเภอกระเพาะเนี่ยนะฮะ เด็กเขาจัดแจงหมดเลยนะครับ
ค่ะ
พาเราเข้าพื้นที่จัดเวทีจัดประชุมจัดทำอะไรต่างๆ
อ๋อ
ไปเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่มานั่งคุยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เป็นแขกรับเชิญในฐานะทีมวิจัยเนี่ยลงไปนั่งดูกับเขาเนี่ย ก็เห็นแล้วว่าเด็กมีฝีมือมาก
ค่ะ
แล้วเด็กก็มีวิธีคิดมีการจัดการอะไรที่มีประสิทธิภาพสูงมากด้วยนะครับ ก็เห็นฝีมือเด็กเลยนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าเครือข่ายเนี่ยเป็นเครือข่ายจัดการตัวเองได้ แล้วตอนนี้เราก็กำลังพยายามขยายผลว่าจากเครือข่ายที่เราทำหกอำเภอนะฮะ ตอนนี้ก็พยายามพยายามหวังว่าในอนาคตเราจะขยายผลต่อไปได้ จริงๆ ถ้ามีเครือข่ายเหล่านี้ทุกอำเภอทุกจังหวัดในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับ คอยดึงเพื่อนที่ออกไปจากระบบการศึกษาเนี่ย
อืม
หรือว่าอาจจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
อืม
ดึงกลับมาทำในสิ่งซึ่งมันตอบโจทย์เขาอะ ถ้าเป็นเด็กยากจนก็กลับมาทำเรื่องอาชีพ
ค่ะ
เป็นเด็กซึ่งเขาเรียนต่อไม่ไหวก็มาเสริมเรื่องการเรียนเขาให้เขาเรียนให้ไหวให้ได้
อืม
อย่างน้อยจนจบมสามก็ยังดี
อืม
เป็นเด็กซึ่งเขามีปัญหาสังคมแล้วเขาถอดใจแล้วไม่อยากเรียนละ ท้องต้องเลี้ยงลูกหรือติดยาก็ให้กำลังใจเขา ดึงเพื่อนกลับมาเรียน
อืม ค่ะ
เด็กด้วยกันเนี่ยมีอิทธิพลต่อกันสูงนะครับ
ใช่
ผู้ใหญ่เนี่ยบางทีกล่อมแทบตายไม่มาหรอก
เพื่อนเชื่อเพื่อนนะคะ ทำนองนั้นค่ะ
เพื่อนเชื่อเพื่อน เพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ยได้ผลนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เครือข่ายเยาวชนที่เรากำลังทำเนี่ยผมว่ามีพลัง แล้วก็คิดว่าอาจจะเป็นกลไกที่เป็นคำตอบอันหนึ่งที่ช่วยทำให้ชีวิตเด็กในสามจังหวัดดีขึ้นด้วย
อืม ค่ะ อันนี้ก็คือในโครงการก็จะมีทั้งเด็กที่มาร่วมโครงการ แล้วก็มีผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนนะ อันนี้รูปแบบของโครงการนี้นอกจากจะดึงเด็กที่ เอ่อ อยู่ดีๆเรียนหนังสือแล้วหยุดไปกลางคัน หรือว่ามีปัญหาอะไรต่างๆนานาเข้ามาเรียนหนังสือต่อ หรือว่ามีอาชีพให้เขาได้ทำมาหากินกันต่อไปแล้วเนี่ยนะคะ เอ่อ มีรายละเอียดอย่างอื่นไหม อย่างเช่นมีการตามผลว่า อ่า เป็นยังไงต่อไปหลังจากที่เข้าโครงการมาแล้ว สองถึงสาม ปี หรือว่ามีเงินทุนวิจัยอะไรมาสนับสนุนอะไรอย่างนี้บ้างหรือเปล่าคะในโครงการ
ตอนนี้เราให้เด็กตามครับ แล้วก็ตอนนี้โครงการเริ่มมาประมาณสักปีหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันก็เริ่มเห็นผลอยู่บ้าง
ค่ะ
ตอนนี้เด็กเขาก็เริ่มวาง แผนการทำงานกันแล้ว นะฮะว่าเครือข่ายเขาหกอำเภอเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาใครเป็นคนคอยติดตามผลดูแลเด็กกลุ่มนั้นกลุ่มนี้คนนั้นคนนี้ซึ่งปัญหาเด็กไม่เหมือนกัน
อา ค่ะ อา
นี่เด็กบางคนก็ปัญหาแรงก็ต้องประกบใกล้ตัวหน่อย
ประกบกับผู้ใหญ่หน่อย ค่ะ
ใช่ครับบางคนปัญหาเบาก็ไม่ต้องประกบใกล้ชิดแต่ว่าดึงมาเป็นเครือข่ายก็มี
ค่ะ
เอ่อ งานมันไปโดยธรรมชาติของมันเอง
ค่ะ
ที่ดีคือผมว่าพลังของเด็กนี่มันสูงมากนะครับ
ค่ะ
เวลาเขาจะตั้งใจทำอะไรสักอย่างเนี่ยเขาไม่หลับไม่นอนสามวันสามคืนได้เราผู้ใหญ่ทำเนี่ยเขาไม่ได้ เอ่อเขาเองเนี่ยความมุ่งมั่นสูงมาก เรายิ่งเขาเห็นเลยว่างานเขาทำแล้วมันเห็นผล ทำแล้วมันเปลี่ยนชีวิตเพื่อนเขาได้
ค่ะ
ทำแล้วมันดึงเพื่อนชีวิตเพื่อนเขาจากไอ้ความหมดหวังหรือมุมอับของชีวิตเนี่ยมาสู่ไอ้ความมีหวังและแสงสว่างของชีวิตได้เนี่ย
ค่ะ
เขาก็มีกำลังใจ
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยพลังเด็กเนี่ยต้องไม่ดูถูกเด็ดขาด พลังเด็กนี่เป็นพลังบริสุทธิ์และเป็นพลังที่ผมอัศจรรย์มาหลายทีละ
ค่ะ
เราเองเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ลงไปทำโครงการอะไรเยอะแยะบางทีไม่ยั่งยืนนะครับเพราะว่าทำไปแล้วพอจบโครงการก็จบ
ค่ะ
แต่เด็กๆเนี่ยทำเนี่ยมันเกือบจะเห็นความยั่งยืนตั้งแต่วันแรกที่เขาทำเลยว่า
อืม
มันลงไปถึงรากของเขาเลยก็คือลงไปถึงเครือข่ายความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มเพื่อน
ค่ะ คือเหมือนตั้งใจทำ แล้วก็ทำต่อไปเรื่อย ๆ ไม่หยุดยั้งเลยนะคะ ทำนองนั้น
เรียกว่า ทำกันทุ่มหัวจิตหัวใจเลยนะฮะซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นเป็นสิ่งที่เราชอบมากเลยเราเราเรารู้สึกว่าอันนี้มันเป็นคำตอบของความยั่งยืนของเครือข่ายนี้ด้วย
ค่ะ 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 เรียกว่าโครงการนี้เท่าที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ เป็นโครงการที่น่าสนใจ เพราะมันเหมือนเป็นการช่วยเหลือคนที่ อ่า กำลังเดือดร้อน หรือว่ากำลังทุกข์ใจให้ผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ ทีนี้เนี่ยในการทำงานย่อมมีปัญหาและอุปสรรคแน่นอน เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เราจะไปเจาะลึกกันว่าจากที่โครงการนี้ดำเนินการมาเนี่ยนะคะ มีปัญหาไหนที่โอ้โห เป็น อ่ะ บาง บางกรณีก็เป็นเคสง่าย บางกรณีก็เป็นเคสยาก เราแก้ปัญหายังไง แล้วเราผ่านจุดนั้นมาได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันช่วงหน้า ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
พบกับองค์ความรู้ด้านต่างๆ ทั้งการเมือง การปกครอง เศรษฐกิจสังคม ชุมชน และสุขภาวะ ได้ในรายการสถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุข วันจันทร์นำไปสู่การพูดคุยเกี่ยวกับชุมชนตัวอย่างที่หลากหลาย ในรายการชุมชนสันติสุข วันอังคาร รู้จักตัวเอง รู้จักโรค รู้จักหมอ กับรายการสุขกาย สุขใจ กับแพทยสภา วันพุธ รับรู้เรื่องราวเศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจอาเซียน เศรษฐกิจโลก กับรายการข้ามกระแสเศรษฐกิจ วันพฤหัสบดี ร่วมสำนึกดี คิดดี กับรายการสำนึกพลเมือง วันศุกร์ ร่วมส่งเสริมและสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ กับรายการเฉลี่ยสุข สถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุข ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ค่ะกลับมาพูดคุยกันต่อนะคะในรายการสถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุขในตอนสำนึกพลเมืองนะคะเรายังพูดคุยกันในเรื่องราวของโครงการพัฒนาเครือเยาวชนนอกระบบการศึกษาของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะเมื่อสักครู่นี้มีเกริ่นไว้ถึงปัญหาและก็อุปสรรคของโครงการนี้นะคะว่าเท่าที่ผ่านมาเท่าที่ทำมามีปัญหาที่หนักๆที่เกิดขึ้นกับเด็กมีอะไรบ้างอาจารย์ยกตัวอย่างนิดนึงค่ะ
อืม คือโครงการเนี่ยเราอยากดึงเด็กกลับมาอยู่ในพื้นที่ดีนะครับ อย่างที่เรียน
ค่ะ
<coughs> แล้วก็ผมเชื่อว่านั่นนะคือวิถีของการสร้างสำนึกพลเมืองที่
ค่ะ
ที่จะช่วยเหตุการณ์ในสามจังหวัดได้มากเลย โดยเฉพาะกับกลุ่มเด็กนอกระบบอย่างที่บอกนะครับ ว่าเขาอยู่ในบริบทของความเสี่ยงเนี่ยเยอะ
ค่ะ
เอ่อ ทีนี้ปัญหามันก็มีแน่นอนแหละครับ ปัญหาแรกคือเราหาเด็กไม่เจอก็เยอะนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเด็กที่ที่มาร่วมงานกับเราก็เป็นเด็กส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง ตอนนี้ก็ต้องอาศัยเครือข่ายโยงใยเข้าไปหาเด็กเข้ามาเพิ่มอยู่ในเครือข่ายมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
เอ่อ ก็ต้องยอมรับว่าเด็กหลายคนก็เข้าไปสู่วังวนของยาเสพติดความรุนแรงอะไรต่างๆก็มี
อืม คือออกจากระบบการศึกษาไปหาไม่เจอเลยไม่รู้หายไปไหนแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะอาค่ะ
ครับก็มีครับแล้วไอ้ ไอ้ระบบการตามการดูแลอะไรต่างๆ มันก็ยังไม่ถึงพร้อมเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
เอ่อ ตอนนี้ผมคิดว่าก็ต้องพึ่งพาทุกฝ่ายนะครับ ตั้งแต่กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน ผู้นำศาสนา
ค่ะ
ที่ช่วยตีฆ้องร้องป่าวไปว่าตอนนี้มันมีเรื่องดีๆกับชีวิตเด็กๆเนี่ยมาอยู่นะครับ
ค่ะ
ทั้งเรื่องอาชีพเรื่องเครือข่ายของเพื่อนช่วยเพื่อนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เอ่อ เราหวังว่าจะดึงเด็กออกมาได้มากขึ้น แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ว่าเราก็ยัง เอ่อ ดึงเด็กออกมาได้ไม่มากอย่างที่เราหวังเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาแรก
ค่ะ
อันที่สองนี่ผมคิดว่าท่าทีผู้ใหญ่เนี่ยก็สำคัญนะครับ
ค่ะ
ในหลายพื้นที่ที่เราทำงานประสบความสำเร็จเนี่ยท่าทีผู้ใหญ่เปลี่ยน ก็คือว่ารับฟังเด็กมากขึ้น
ค่ะ
แรกๆเนี่ยเชื่อไหมครับ ต้องแยกวงกันคุย
ค่ะ
ผู้ใหญ่ต้องแยกวงหนึ่งคุยเด็กแยกกันวงคุย เพราะถ้าคุยกันรวมวงเมื่อไหร่เด็กไม่พูด
อ๋อเหมือนกับเขายังไม่กล้าที่จะแสดงอ่าความรู้สึกในใจอะไรออกมาอย่างงี้ใช่ไหมคะ
หรือพูดไปก็ค่อนข้างมั่นใจว่าผู้ใหญ่คงไม่ยอมรับแน่ๆ
อาค่ะ
ก็ไม่ไม่พูดซะดีกว่า
ค่ะๆ
แต่ตอนหลังพอเริ่มเริ่มทำวงร่วมนะฮะ ให้มีการรับฟังกันมากขึ้น แล้วก็เห็นนะครับว่าจริงๆทุกคนก็พร้อมจะรับฟังกันนะครับ ไม่ใช่ผู้ใหญ่รับฟังเด็กอย่างเดียวนะครับเด็กก็รับรับฟังผู้ใหญ่ด้วย
ค่ะ
อันเนี้ยมันก็เห็น แต่ว่าเราก็ไม่โชคดีอย่างนี้ทุกพื้นที่
อืม
มันก็มีเหมือนกันที่บางทีผู้ใหญ่ก็จะมีท่าทีต่อเด็กที่รู้สึกว่าเด็กพวกนี้มันแก่นกะโหลกเกเร
ค่ะ
หัวสีส้มมาเลย
<gasps>
หูเจาะเจอมาดูแล้วมันไม่เรียบร้อยอ่ะ
ค่ะๆอา
เออคือจริงๆก็ต้องถอดไอ้เรื่องทางกายภาพออกไปนะครับ เราดูที่ตัวตนดูเนื้อในเขาดีกว่า
ค่ะ
เออบางทีท่าทีผู้ใหญ่ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน ในการที่เราจะทำงานกับเยาวชนนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าถ้าท่าทีผู้ใหญ่เนี่ยเอาบรรทัดฐานเอาวิธีคิดของผู้ใหญ่ไปวัดเด็กเนี่ยจบเลย
ค่ะ
เพราะผู้ใหญ่ก็จะมีวิธีคิดมีนิยามของผู้ใหญ่ว่าเด็กดีต้องหมายความว่าอย่างเงี้ย
อืม
เด็กดีต้องหน้าตาอย่างเงี้ย
อันนี้ อันนี้ลำบากเหมือนกันนะ
อันนี้ลำบากเหมือนกัน แล้วก็
ค่ะ
พอเป็นอย่างนี้ปั๊บไอ้ช่องทางสื่อสารก็จบละขาดสะบั้นเลย เพราะว่ามันไม่ยอมรับซึ่งกันและกัน
ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าผู้ใหญ่จะทำงานกับเด็กเนี่ยผู้ใหญ่ก็ต้องถอดวิธีคิดของผู้ใหญ่กองไว้ก่อน
ค่ะ
เปิดหูเปิดตาถ้าเป็นน้ำเต็มแก้วก็เทน้ำทิ้งซะก่อน แล้วก็ไปฟังเด็กเขาจริงๆ
รับใหม่เลยค่ะ
ฟังให้เข้าใจฟังให้เข้าถึงจิตใจเขาจริงๆแล้วเราจะเห็นว่าจริงๆเด็กก็ไม่มีอะไรเลยครับ เขาก็ เขาก็มีความใสมีความซื่อของเขาอยู่นะครับ
อืม
แล้วเขาก็อยากจะได้โอกาสดีๆจากผู้ใหญ่เรานี่แหละ เพียงแต่ว่าเราเข้าใจเขาหรือเปล่านั่นเอง
ค่ะ
อันนี้ก็อีกปัญหาหนึ่งซึ่งเราเจอนะครับ อีกอันหนึ่งผมคิดว่าเป็นปัญหาเรื่องหน่วยงานครับ หน่วยงานที่น่าจะเข้ามาสนับสนุนเข้ามาช่วยเหลือเนี่ย
ค่ะ
บางทีก็ด้วยความเป็นระบบราชการเนี่ยไอ้การจัดสรรงบประมาณการทำโครงการอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำดราดาษทำเยอะ แล้วก็แบ่งเงินกันไปโครงการนู้นโครงการจะเท่ากัน โดยที่ไม่ได้สะท้อนไม่มีบทเรียนเลยว่าโครงการไหนได้ผลมาก โครงการไหนได้ผลน้อย
อา
โครงการไหนควรจะลงทุนมาก โครงการไหนควรจะลงทุนน้อย
ค่ะๆ
มันกลายเป็น จับมาหารชิ้นเค้กเท่าๆกันเนี่ย
อืม
มันเลยกลายเป็นว่างานบางเรื่องที่เราคิดว่าดีอย่างงานเครือข่ายเยาวชนเนี่ยที่น่าจะได้รับการสนับสนุนมากๆเนี่ยนะครับก็ก็ไปแค่นี้ไปตามกำลัง
อืม
ถึงแม้จะมีความยั่งยืนอยู่ในเครือข่ายของเยาวชน แต่มันก็ยังเป็นสเกลที่ค่อนข้างเล็ก ถ้าได้รับการหนุนจากหน่วยงานโดยเห็นความสำคัญ แล้วเห็นวิธีการทำงานที่มันที่มันประกันผลงานได้เนี่ยนะครับ ก็น่าจะดี เราน่าจะได้ความร่วมมือได้การสนับสนุนจากหน่วยงานในพื้นที่เนี่ยมากขึ้น
ค่ะ อืม อืม ทีนี้ อ่า นี่เป็นปัญหาของระดับผู้ใหญ่กับเด็กคุยกัน หรือแม้แต่กระทั่งการสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอก ทีนี้กลับไปสู่ อ่า เรื่องของเด็กจริง ๆ อย่างเช่น สมมุติว่าเด็กหยุดเรียนกลางคัน แล้วเราไปตามกลับมาได้เนี่ย อ่า กับผู้ปกครองของเด็กเองมีปัญหาด้วยไหมคะ เราต้องไปดีลกับเขาไหม เราต้องไปทำความเข้าใจกับพ่อแม่ไหมว่า อ่า ลูกคุณอย่าหยุดเรียนนะ เป็น มีปัญหาเกิดอะไรขึ้น เขาให้ความร่วมมือกับเราไหมคะ ส่วนใหญ่?
คืออันนี้มันต้องใช้ทีม เรียกว่าเป็นทีมสหวิชาชีพเข้าไปช่วยเลยนะครับ
ค่ะ
ที่จริงสสคที่ผมมาเป็นที่ปรึกษาเนี่ยเราทำงานอีกชิ้นหนึ่งคู่ขนานไปกับการทำเครือข่ายเยาวชนนะครับ ก็คือทำ
ค่ะ
ใช้คำว่าอะไรดี เป็นระบบประกบตัว
ค่ะ
เด็กด้อยโอกาสหรือเด็กที่ขาดโอกาสนะครับ คือเด็กบางคนเนี่ย ปัญหาเขาเยอะจนกระทั่งครูคนเดียวเอาไม่อยู่
อ้อ
หรือพ่อแม่อย่างเดียวพ่อแม่ก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน
ไม่อยู่ <chuckles>
แต่พอช่วยกันเนี่ยมันเหมือนแขนงไผ่อะครับ
ค่ะ
พอเป็นแขนงไผ่แล้วมันแข็งแรงมาเอาอยู่
อ้อ
ลองนึกภาพสักเด็กสักคนนะครับ เด็กผู้หญิงมัธยม แกเกิดพลาดพลั้งท้องไม่พร้อมขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ต้องออกจากการเรียน อย่างน้อยก็เป็นเทอมหรืออาจจะออกตลอดไปก็ไม่ทราบ
ค่ะ
ภาวะจิตใจก็ซึมเศร้า
ค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองทำผิดมหันต์รู้สึกพลาดพลั้งไม่ให้อภัยตัวเอง
อา แล้วต้องเลี้ยงลูกอีก
ต้องเลี้ยงลูกซึ่งก็เลี้ยงไม่เป็นอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีสายตาที่ดูถูกดูแคลนหรือผิดหวังจากคนรอบข้างมาอีก
อืม
อย่างนี้จะให้ครูช่วยคนเดียวไม่ไม่พอละ
ค่ะ
มันทั้งครูทั้งนักจิตวิทยาทั้งพยาบาลทั้งหมอทั้งพ่อแม่ทั้งอาสาสมัครชุมชนแม้แต่กำนันผู้ใหญ่บ้านช่วยกันเป็นทีมเลย
อืม อืม อืม
ตอนนี้ระบบประกบตัวเราที่ทำคู่ไปกับเครือข่ายเยาวชนเนี่ยได้ผลดีนะครับ
ค่ะ
คือเด็กคนไหนปัญหาเยอะๆเราประกบเลย
อืม
ประกบนี่ไม่ใช่ไปประกบตามสอดส่องเพ่งเล็งเขาไม่ใช่นะครับ ประกบช่วย ถ้าใครที่มีปัญหาที่เขารู้สึกว่าเขาท้อแท้ก็ทำให้เขาหายท้อแท้ซะทำให้เห็นว่าชีวิตยังมีหวังคนยังรักเขามีคนที่ศรัทธาในตัวเขามีคนที่เห็นศักยภาพในตัวเขามี
อืม ค่ะ ค่ะ
คนไหนขาดโอกาสการศึกษาต่อเราไปดึงกศนมาไปดึงใครต่อใครมามาช่วยกัน
ค่ะ
คนไหนอยากมีรายได้เสริมอยากทำงานอยากช่วยพ่อแม่เอาเดี๋ยวเราไปหางานให้
อา ฟังดูแล้วต้องใช้งบประมาณแล้วก็ connection เยอะเหมือนกันในการที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้มันหมดไป มีปัญหาเรื่องของงบประมาณบ้างไหมคะว่าโครงการนี้ที่เกิดขึ้นโอ้โฮเดินไปยากลำบากเหลือเกินเพราะว่าไม่มีไม่มีหน่วยงานที่จะมาสนับสนุนอย่างจริงจังอย่างเงี้ยค่ะ
งบประมาณก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่จริงถ้ามีหน่วยงานเข้ามาหนุนก็ดีแต่เรื่องที่สำคัญพอๆกับงบเหมือนกันนะครับผมคิดว่าสำคัญมากด้วยก็คือว่าการการใช้ทุนความสัมพันธ์ของคนในพื้นที่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่มันก็มันไม่ใช่เงินแต่มันก็เป็นทุนชนิดหนึ่งเหมือนกัน
เรื่องเรื่องของสัมพันธภาพของคนที่จะมาช่วยเหลือกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ ทำยังไงหน่วยราชการในพื้นที่จะทำงานแบบไม่ใช่แนวดิ่งตามสังกัดใครสังกัดมันนะครับแต่ทำงานโดยเอาเด็กเอาพื้นที่เป็นตัวตั้งแล้วร่วมงานกันแบบที่ไม่ต้องมีสังกัดได้ไหม
ค่ะ อ๋อ
อันนี้จะช่วยให้การทำงานมันเป็นทีมเวิร์กในพื้นที่มันง่ายขึ้นเยอะเลย
ค่ะ
นะครับผมว่าการจัดระบบความสัมพันธ์ใหม่ระหว่างการทำงานของหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับเด็กเยาวชนเนี่ยสำคัญมากๆเลย
ค่ะ
สำคัญพอๆกับเรื่องงบเลยนะครับ
อืม
มีงบไปแต่วิธีทำงานผิดเนี่ยมันก็ไม่ได้
อืม
หรือวิธีทำงานถูกแต่ไม่มีงบก็ไม่ได้ต้องไปทั้งคู่นะครับเราก็หวังว่ามันจะมีทั้งงบประมาณมากขึ้นในอนาคตเราหวังว่าจะมีความเข้าใจมีบทเรียนการทำงานการจัดการในพื้นที่ที่อีกหน่อยเวลาเราจะขยายผลเนี่ยมันขยายผลอย่างถูกวิธีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ต้องยอมรับว่าบางครั้งวิธีทำงานในพื้นที่การทำงานของหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเนี่ยยังเป็นวิธีทำงานแบบเดิม
ค่ะ
เช่นเอาเด็กมาเข้าค่าย
อืม
เอาเด็กมาอบรมสามวัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นวิธีมาตรฐานเลยนะครับแล้วก็ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ผลนะหรือได้ผลก็ได้ผลอยู่สามวันนั่นแหละครับสุดท้ายมันก็ไม่ได้เกิดอะไรยั่งยืนขึ้นมา
อืม
ตอนนี้วิธีการที่เราคุยกันเนี่ยเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อนแนะเพื่อนเพื่อนชี้นำเพื่อนเพื่อนมาให้กำลังใจเพื่อนด้วยกันเนี่ยนะครับเป็นวิธีการที่มันได้ผลมากเลย
ค่ะ
ถ้าเราจับจุดตรงนี้ได้ถูกเข้าใจจิตวิทยาเด็กนะครับเอ่อทำไมเราไม่ลงทำไปเครือข่ายเยาวชนให้เป็นร่ำเป็นสันขึ้นมา
อืม ค่ะ
แล้วทำให้อันนี้กลายเป็นเครื่องมือการทำงานสำคัญเลย
ค่ะ
ในการที่เราจะทั้งดึงเด็กออกมาจากความเสี่ยงนะครับทั้งการพัฒนาชีวิตเขาต่อไปด้วย
ค่ะ อา
ทั้งเรื่องการศึกษาทั้งเรื่องการมีงานทำ
ค่ะ เรียกว่าการช่วยเหลือคนนี่ถือว่าเป็น ถ้าที่เป็นทางพุทธศาสนาก็ได้บุญมากเลยนะคะในการให้ชีวิตใหม่เข้าไปเลยอย่างงี้นะคะ
ใช่ครับแล้วก็ผมคิดว่าอันเนี้ยถ้าเราตั้งโจทย์ว่าเรามีเด็กนอกระบบ
ค่ะ
สี่ห้าหมื่นคนนะครับ
ค่ะ
เรายังมีงานต้องทำอีกเยอะเลยกับเครือข่ายเยาวชนเครือข่ายเพื่อนช่วยเพื่อนที่ว่าเนี่ย
อา ค่ะ ค่ะ ก็โครงการนี้ทำมาสักระยะหนึ่งแล้ว ให้อาจารย์ยกตัวอย่างนิดหนึ่งค่ะว่าเด็กที่มีปัญหามากๆนะคะ แล้วเราไปเข้าไปช่วยเหลืออย่างเต็มกำลังสุดความสามารถเนี่ย เขาสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีศักยภาพ แล้วก็สุดท้ายเป็นประโยชน์ต่อสังคม ประสบความสำเร็จ เนี่ยค่ะ มันต้องมีตัวอย่างที่ ที่ ที่ทำมาแล้วประสบความสำเร็จอะค่ะ
ก็เอาสุดๆเลยก็คือเด็กซึ่งเคยอยู่ใน วังวนของความรุนแรงระดับแกนนำก็มี
ค่ะ
แต่สุดท้ายในเครือข่ายเยาวชนเนี่ยดึงกลับมาได้
อืม
ดึงกลับมาแล้วก็ให้เห็นว่าพอมาเข้ากลุ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็เห็นว่าเอ้ยจริงๆรูปแบบการใช้ชีวิตของกลุ่มเพื่อนก็ไม่เห็นมีอะไรเสียหายอะไรดีด้วย
ค่ะค่ะ
ก็ยังเป็นมุสลิมที่ดี แล้วในขณะเดียวกันก็มีชีวิตที่สดใสมีความสุขมีอนาคตที่มั่นคง
ค่ะ อืม
สุดท้ายเนี่ย ไปๆมาๆเนี่ยเด็กซึ่งเคยอยู่ในวังวนความรุนแรงในระดับที่เป็นหัวโจกเลยนะครับ สุดท้ายกลายมาเป็นแกนนำด้านดีไป
อืม
คือกลายเป็นคนที่เออคอยชักชวนเพื่อนออกมา
ค่ะ
เออภาพนี้มันภาพที่ประทับใจมากเพราะรู้สึกว่าเด็กที่ระดับหัวโจกเนี่ยคงเปลี่ยนใจเขายาก
อืม ค่ะ
เอาเข้าจริงมันก็ไม่ยากอย่างที่คิดหรอกครับกระบวนการกลุ่มเพื่อนนี่ช่วยเยอะนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าพอกลุ่มเพื่อน
อ๋อ
ก็พวกมากลากไปอะครับพวกกลุ่มเพื่อนชวนไปเฮฮาชวนไปบิ๊กซีชวนไปนั่นไปนี่ไปทำอะไรสร้างสรรค์กันเนี่ยเขาก็ไป ทำไปทำมาเขาเห็นว่าเออวิถีชีวิตอีกแบบ ที่เขาเคยถูกบอกว่ามันผิดนะมันไม่ถูกนะมันอย่างนั้นอย่างนี้นะมันก็ไม่ใช่
อา
เพราะฉะนั้นจริงๆอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆเท่านั้นเองครับที่จะบอกว่าขนาดเด็กระดับหัวโจกก็ยังเปลี่ยนได้มาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ลำพังเด็กด้อยโอกาสเด็กนอกระบบทั่วๆไปทำไมเราจะดึงไม่ได้
อืม
ตอนนี้ปัญหาเนี่ยเราทำไงเราจะหาเด็กให้เจอให้เยอะๆทำไงจะขยายเครือข่ายได้มากๆทำยังไงจะมีวิธีการทำงานที่ถูกต้องมีทุนมาหนุนให้มากพอแล้วสุดท้ายเราจะเห็นเด็กเองเนี่ยแหละครับจะกลายเป็นเครื่องมือช่วยเด็กด้วยกันในพื้นที่ได้มาก
อืม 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 มีเบอร์ติดต่อไหมคะ โครงการนี้สมมติว่า อะ รายการนี้เผยแพร่ออกไป มีคนดูอยู่ หรือว่ามีเด็กที่ เออ อยากจะ กลับตัวมาเรียนหนังสือ หรือว่าอยากจะทำชีวิตให้ดีขึ้น อยากจะติดต่อโครงการเนี้ย เราจะติดต่อทางด้านไหนบ้างคะ
ก็จริงๆติดต่อสำนักประสานงานของทางสกวก็ได้นะครับที่เขาดูแลงานภาคใต้อยู่คือสถาบันรามจิตตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเบอร์ติดต่อเนี่ยศูนย์สอง
ค่ะ
นะครับหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ห้าสามหนึ่ง
อืม นะคะ
ศูนย์สองนะครับศูนย์สอง หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ห้าสามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่ง อ่า ถ้าเกิดใครที่อยากจะนะให้ทางโครงการช่วยหรืออะไรก็โทรมาตามเบอร์นี้ได้ อยากให้อาจารย์ทิ้งท้ายนิดนึงค่ะ ถึง เอ่อ เรื่องราวของโครงการนี้ว่า เอ่อ ใครที่กำลังเดือดร้อน หรือว่าใครที่อยากจะต้องการให้ความช่วยเหลือนะคะ ที่จะมา support โครงการนี้ หรือแม้แต่กระทั่งตัวเด็กเองที่เดือดร้อนเนี่ยนะคะ มา มา มาเข้ามาให้ความ เอ่อ มารับความช่วยเหลือจากเราเนี่ยค่ะ ประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะ
ก็ผมคิดว่าเรื่องงานภาคใต้เนี่ยจริงๆก็เป็นงานพัฒนาการศึกษาให้กับพื้นที่ซึ่งคนละเลยมานานนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้พอมารุมมาตุ้มมาดูแลกันเนี่ยมันต้องการการจัดการ ที่ถูกวิธีนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ค้นพบคำตอบของการจัดการที่ถูกวิธีหลายเรื่องเลยนะฮะทั้งการจัดการเรื่องการเรียนรู้ใหม่ของเด็กๆไปจนกระทั่งการพัฒนาคุณภาพครูมาจนถึงเรื่องการพัฒนาเครือข่ายเด็กเยาวชนให้กลายเป็นเครื่องมือการทำงาน ของการพัฒนาในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
เอ่อตรงนี้มันสร้างคนสร้างอนาคตให้พื้นที่ที่ชัดเจนมาก อาจจะเป็นน้ำซึมบ่อทรายที่เห็นผลช้านะครับแต่เห็นผลแน่นอนตอนนี้เราเริ่มมีเด็กซึ่งกลายเป็นไอดอลของรุ่นน้องในพื้นที่ที่เขารู้สึกว่าเอ๊ะชีวิตมันมีอนาคตมันมีทางเดินที่มันไม่ถูกจำกัดจำเขี่ยอีกต่อไปแล้วนะครับก็คิดว่าถ้า ท่านใดท่านมีจิตศรัทธา อยากเห็นพื้นที่สามจังหวัดเนี่ยเราเข้าสู่ความสงบสันติสุขเร็วขึ้นเนี่ยนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ก็ยินดีครับก็ติดต่อจะมีข้อแนะนำอะไรนะครับ ก็ติดต่อมาทางที่สถาบันรามจิติได้ได้ซึ่งเขาเป็นสำนักประสานงานให้กับทางสกวที่ดูแลงานภาคใต้อยู่
ค่ะ ต้องถือว่าโครงการที่พูดมาทั้งหมดนี่เป็นงานหนักแล้วก็รับผิดชอบสูงมากเลยนะคะในการพลิกชีวิตคนคนหนึ่งเลยนะคะจากที่เคยมีปัญหาอาจจะดีขึ้นมาได้แล้วก็ประสบความสำเร็จในท้ายที่สุดด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับดรอมรวิทย์นาคอนทัพนะคะที่มาพูดคุยกับเราในเรื่องราวเหล่านี้นะคะเอาละค่ะกลับมาติดตามความน่าสนใจนะคะของสถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุขได้ใหม่ในตอนหน้านะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะเราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ